ต้องบอกครับพี่เท่งช่วงนี้ใกล้เทศกาลสำคัญของคนไทยทั้งประเทศเลย
ครับ ครับผม
เทศกาลวันแม่แห่งชาติครับ ต้องบอกนะครับว่าหลายคนผมเชื่อนะ ว่าวางแผนและหนึ่งปีวันแม่มาถึงแล้วเนี่ย
ครับ
อยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยว
อ่า
เป็นวาระสำคัญครับ ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ มีการจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ขึ้น
อืม
โดยกิจกรรมน่าสนใจมากมายเลยครับพี่เท่งครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการคัดเลือกแม่ดีเด่น การจัดทำผลิตภัณฑ์ดอกมะลิ การจัดคอนเสิร์ตและอีกมากเลยครับ
ครับผม
วันนี้ต้องมาร่วมพูดคุยกับท่านนี้เลย
ครับ
ท่านเป็นประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ต้อนรับร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ท่านดรสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ท่านครับ
ครับพี่เท่งสวัสดีครับพี่อาร์มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้งั้นถามท่านดรเลยนะครับนะฮะ
ครับ
งานวันแม่แห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสภาสังคมสงเคราะห์มีความเป็นมาอย่างไรครับท่านครับ
ครับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยเรามีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบเก้า แล้วครับ
โอ้ดี
ครับ
ครับ
จัง
โอ้
จัดมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ
ครับ
ครับ
ทุกวันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยชาวไทยทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ
ครับ
สภาสังเคราะห์เราก็จัดงานวันแม่แห่งชาติขึ้นมาเป็นประจำทุกปีนะครับนอกจากจะเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วเนี่ยเรายังเชิดชูแม่แห่งแผ่นดินของเราทั่วประเทศเนี่ยนะครับเราจะจัดคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติทั่วประเทศ
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับเท่งครับ
โอ
อืม้ โอ้ก็เป็นกิจกรรมนะครับมีแม่ดีเด่น
ครับ ครับ
นะครับ
มีแม่ดีเด่นมีลูกกตัญญูที่คัดเลือกมาจากสภาสังคมสงเคราะห์นะครับ
ครับ
ครับ
ครับกิจกรรมมีหลากหลายนะครับนอกจากจะมีการคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติลูกกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่แล้วเนี่ยเราจะมีการประกวดเรียงความเรื่องเกี่ยวกับความรักแม่จัด
อืม
ครับ
คอนเสิร์ตหมอลำคิดถึงแม่ของ
โอ
ครับ
เซิร์ช Edutainment นะครับก็จัดให้เรา
้
อ๋
เป็นประจำทุกปี
ครับ
อ
นะครับ
โอ
ก็
้
หลากหลายนะครับเรามีโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเคลื่อนที่คนไทยเราเนี่ยอาหารมื้อกลางวันบางคนไม่มีอาหารทาน
ครับ
นะครับ
อ๋อ
พระพันปีหลวงเนี่ยนะครับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาให้กับสภาสงเคราะห์จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเคลื่อนที่นำอาหารกลางวันเนี่ยไปมอบกับพี่น้องประชาชน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเรานำอาหารโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเคลื่อนที่สู่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดและพี่น้องในเรือนจำผู้ต้องขังนะครับที่ขาดโอกาสพระองค์ท่านก็ยังมีความห่วงใยนะครับโดยสภาก็จะไปจัดเลี้ยงอาหารผู้ต้องขังในราชทัณฑ์ด้วยครับ
ครับ อืมครับ
โอ้เป็นประโยชน์สาธารณะเยอะมากเลย
โอ
ครับ
ทีนี้อยากทราบครับการจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี
้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตถุประสงค์หลักของการจัดงานครั้งนี้คืออะไรครับ
ครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเราเทิดพระเกียรติแม่ของแผ่นดินที่คนไทยทุกคน นะครับทราบดีอยู่แล้วว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยเป็นแม่แห่งแผ่นดินท่านมีแต่ให้ท่านมีแต่เมตตามีแต่ให้ความอบอุ่นกับประสบนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนานและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเชิดชูเกียรติแม่ของทุกคนนะครับแม่ทุกคนเนี่ยเป็นแม่ที่ดีเลี้ยงลูกมาเนี่ยถือว่าเป็นแม่ดีเด่นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสในการพิจารณาคัดเลือกจากสภาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการเชิดชูเกียรติแม่ของของเราทุกคนครับ
ครับ
อืม
ครับ
ท่านครับ
ครับ
งานวันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้าง เป็นแบบไฮไลท์เลยครับ
อืม
ครับสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับวันนั้นน่ะเป็นถือว่าเป็นการที่พระองค์ท่านพระราชทานปริญญาชีวิตให้กับแม่แม่ทุกคน
ครับ
นะครับแม่บางท่านที่เป็นเกษตรกรเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือก็จะได้รับการเชิดชูเกียรติในการคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นประเภทแม่เกษตรกร
โอ้
โอ้ดีจัง
ครับ
นะครับต่างจังหวัดเนี่ยนะครับคุณเท่งการมารับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติแต่ละปีเนี่ยจะเห็นว่าเราเหมือนสร้างครอบครัวให้อบอุ่นนะครับ
อืม
มากันเป็นครอบครัวคือมาแสดงความยินดีกับคุณแม่นะครับลูกเนี่ยครับก็จะเป็นการคัดเลือกลูกกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ด้วยทั่วประเทศเช่นเดียวกัน
ครับ
ลูกเนี่ยนะครับมีทั้งหมดเจ็ดประเภทนะครับ
อืม
นักเรียนนักศึกษา
ครับ
ประชาชนข้าราชการดารานักแสดงนะครับนักกีฬา
อืม
นะครับแล้วก็รวมไปถึงสื่อมวลชนต่าง
ครับ
อืม
ๆแม่ดีเด่นก็เช่นเดียวกันนะครับเรามีการพิจารณาคัดเลือกตั้งแต่แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์แม่ของลูกผู้บำเพ็ญประโยชน์
โอ
นะครับแม่มานะขยันหมั่นเพียร
้ ครับ
นะครับแม่เกษตรกรแล้วก็แม่ผู้เสียสละคือแม่แต่ละท่านเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยคุณเท่ง
ครับ
การที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษาเนี่ยยากมาก
อืม
ดังนั้นนะครับก็ฝากลูกๆทุกคนนะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องผ่านจังหวัดหรือผ่านองค์กรใดก็ตามเรามีความภูมิใจกับแม่เราเราสามารถส่งประวัติของแม่เราเนี่ยมาให้กับสภาสังคมเคราะห์คัดเลือกได้เลย
โอ
เราเปิดกว้างทั่วประเทศ
้ ครับ
ครับอยากสร้างความเข้าใจนะครับบางคนคิดว่าเอ๊ะเราการคัดเลือกอยู่แต่ส่วนกลางในกรุงเทพเท่านั้นไม่ใช่เลย
ครับ
นะครับเราเปิดโอกาสให้แม่ทุกคนทั่วประเทศเนี่ยได้ส่งประวัติเข้ามาสู่การพิจารณาการคัดเลือกด้วยครับ
โอ้อะ
ครับ
นี่นั่นคือการคัดเลือกแม่ดีเด่น
ครับ
และคัดเลือกลูกที่มีความกตัญญูต่อแม่
ครับ
ครับ ทีนี้อยากทราบครับว่าการคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติ แล้วก็ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงเนี่ยเรามีวิธีการคัดเลือกอย่างไรครับ
ครับเราจะแยกเป็นสองประเภทนะครับส่วนต่างจังหวัดเนี่ยนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกมาจังหวัดละหนึ่งท่าน
อ๋อ
นะครับ
อืม
นะดังนั้นกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็จะไปร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดคัดเลือกมาให้เรา
ครับ
นะครับจังหวัดละหนึ่งท่านก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ดคนแล้วนะครับ
อืม
ในส่วนกลางที่ผมกราบเรียนไปแล้วครับเราแยกเป็นประเภทหกประเภทอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งเข้ามาให้เราพิจารณาคัดเลือกสภาเนี่ยจะมี ผู้ทรงคุณวุฒิในการพิจารณาคัดเลือกประวัติต่างๆที่ส่งเข้ามานะครับอันนี้ประวัติเนี่ยผมกราบเรียนนะครับประวัติคุณงามความดีเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องต้องยากดีมีจนหรือร่ำรวยอะไรนะครับไม่เกี่ยวกับเงินกับทองเลยนะครับเกี่ยวกับความดีของแม่นะครับแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ก็คือแม่ที่ทำบุญทำกุศล
ครับ ครับ
แม่ของลูกก็คือลูกที่ทำความดี
อืม
อืม
แค่นั้นเองครับคุณเท่งครับ
โอ้
โหเนาะดีจังก็จริงๆการได้รับการยกย่องเนี่ยนอกจากจะเป็นเกียรติกับชีวิตแล้วเนี่ยมันเป็นกำลังใจ
ครับ
ครับ
นะฮะในการดำเนินชีวิตด้วยทีนี้ถ้าพูดถึงวันแม่ครับ
ครับ
แน่นอนคุณผู้ชมผมเชื่อว่ารู้สึกสิ่งเดียวกันสัญลักษณ์ที่สำคัญนึกถึงดอกมะลินะครับซึ่งทางสภาสังคมสงเคราะห์ก็ได้จัดทำดอกมะลิวันแม่แล้วก็สินค้านำมาจำหน่ายแล้วก็มีการนำไปทำบุญต่อด้วยวันนี้มีสินค้ามากมายเลยครับ
ครับ
ครับผม
สวยๆงามทั้งนั้นเลย
นี่นี่เชิญเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวลองไล่เรียงดูกันนะครับ
ครับ
ด้านนี้เลย
อันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สภาสงเคราะห์มอบภาคภูมิใจนะครับสัญลักษณ์วันแม่คือดอกมะลิ
ครับ
นะครับดอกมะลิซึ่งมีสีขาวสะอาดบริสุทธิ์ประดุจดังความรักแม่ที่มีต่อลูกนะครับ
อืม
ครับ
ดอกมะลิแต่ละชิ้นเนี่ยครับที่เราสร้างมาเนี่ยครับเราให้พี่น้องคนพิการรวมไปถึงครอบครัวพี่น้องที่อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับที่ไม่มีงานทำเนี่ยเราไปส่งเสริมอาชีพเป็นหมู่บ้านที่
ครับ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยในอำเภอเนี้ย จัดทำดอกมะลิเพื่อมาให้กับพวกเราไปกราบคุณแม่กัน
อ๋
โอ้เขาก็
นะครับ
อ
แล้วเรา
สร้างรายได้เขาด้วย
สร้างรายได้สร้างอาชีพครับเมื่อเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าพิธีพุทธาภิเษกที่วัดสระเกศ
สร้างอาชีพ
ครับ
เป็นสิริมงคล
อ๋อ
โอ
นะครับแก่ลูกๆที่ไปกราบคุณแม่นะครับ
้
โอ
ผลิต้ภัณฑ์ต่างๆที่กราบเรียนมาแล้วเนี่ยรายได้อย่างที่คุณอาร์มบอกนะครับ
ครับ
เราจะนำไปทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ครับ
ใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็มาช่วยเหลือพี่น้องผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสครับ
อืม
โอ
ก็นำดอก้มะลิไปให้คุณแม่
ครับ
เพื่อความรักคุณแม่
ครับ
ครับ
มันก็ได้ความรักกลมเกลียวระหว่างพ่อแม่กับลูก
ครับ
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่เราได้แน่คือได้บุญได้กุศลด้วย เ
ใช่ครับ
อืม
พราะเงินส่วนนี้เข้าสภาสังคมสงเคราะห์
ครับ
โอ้
ครับ
ครับครับ
คือผมเพิ่งรู้ว่านี่มีการปลุกเสกด้วยครับ
ปลุกเสกครับ
โอ้ดีจัง
เป็นมงคลครับเป็นมงคลครับ
โอ
อืมนะครับมาด้านนี้
ครั้บ ครับ
อันนี้สวยงามมาก
ครับหน่วยงานองค์กรนะครับสามารถแจ้งมายังทางสภาสังคมเคราะห์ได้เลยนะครับเราเอาพานพุ่มไปสักการะ
ครับ
ถวายเสด็จพระราชกุศลแก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับหรือจะเป็นพานนะครับไปมอบไปกราบแม่ มอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่วันมงคลต่างๆนะครับพระแก้วมรกตเนี่ยนะครับแล้วก็พระพิฆเนศและหลวงพ่อโสธรเนี่ย
อืม ครับ โอ
ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วครับ
้ ครับ
ครับ
อ๋อมีแก้วน้ำเก็บความเย็น
ใช่ใช่เก็บความเย็น
นะครับ
อืม
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ลูกๆเนี่ยบางทีเนี่ยไม่กล้าบอกรักแม่พี่เท่ง
ครับ
ครับ
อายจะกอดแม่จะบอกรักแม่ไม่กล้า
เขินครับ ใช่ครับ
เนี่ยนะครับซื้อการ์ดจากสภาสงเคราะห์ไปนะครับ
อืม
ไปเขียนรักแม่
เออ
แอบไปไว้ในห้องก็ได้แต่จริงๆการรักแม่เนี่ยพี่เท่ง
อืม
บอกแม่ได้เลยเนาะแม่จะได้ดีใจ
ครับไม่ต้องเขิน ครับ
เออ
ภูมิใจเพราะแม่เนี่ยรักลูกอยู่แล้วพี่เท่ง
อืม
เอาอย่างอย่างท่านว่าแหละครับเอาบางบางทีคนไม่กล้าพูดเขินๆน่ะ
ครับ เขิน เออ
แล้วก็มีการ์ดให้เลยนะ
อืม
การ์ดให้เลยเขียน
เพราะถ้าลูกส่งไลน์ให้คุณแม่เนี่ย
อืม
ครับ
โทรศัพท์หายไลน์ก็หายด้วยนะ
เออ
อ่า
แต่ถ้าให้ให้เป็นการ์ดให้เนี่ยอยู่
ข้อความหาย
นี่
ตลอด
ใช
ครับ
แล้วเว่ลาของอะไรที่ลูกให้เนี่ยผมเหมือนกันน่ะ
ครับ
เวลาครบรอบวันเกิดอะลูกให้อะไรผมแล้ว ผมจะมีส่วนเก็บของผมนะ
เก็บนะพี่นะ
ก็ได้อย่างพี่เท่งบอกนะครับว่าพ่อแม่เนี่ยจะภูมิใจมากนะครับก็อยากบอกลูกๆทุกคนนะครับแทนคำว่ารักด้วยผลิตภัณฑ์จากสภาสังคมสงเคราะห์นะครับซื้อดอกมะลิไปกราบแม่แล้วก็ได้ความรักจากแม่และสิ่งสำคัญก็ได้บุญด้วย
ครับ ได้บุญได้กุศล
อืม ดีจังเลย
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ท่านดรได้เรียนไว้ครับ
อืม
ที่บอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็นำทุนเกล้าถวายด้วย
ครับ ครับ
ทราบมาว่ารายได้จากการจำหน่ายดอกมะลิของสภาสังคมสงเคราะห์นะครับ มีอีกส่วนหนึ่งจะไปสมทบกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชน ในส่วนนี้เป็นยังไงครับ
ครับ เอ่อที่กราบเรียนไปแล้วนะครับว่าบ้านเราเนี่ย ยังมี คนพิการ
ครับ
อืม
ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส
อืม
ครับ
น้องๆขาดทุนการศึกษาเนี่ยเยอะมากนะครับอันนี้แหละครับเราจะได้นำเงินที่จำหน่ายดอกมะลิได้เนี่ยไปดูแลพี่น้องที่เราได้กล่าวมาแล้วนะครับทั่วประเทศนะครับสภาสงเคราะห์เนี่ยการสงเคราะห์คือการให้
ครับ
ดังนั้นนะครับการให้คนที่มีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีให้อนาคตให้การศึกษาให้อาชีพเนี่ยเราเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับจะได้บุญได้กุศลอย่างอย่างมากเลยครับ
ครับผม
อืม ดีจังเลยครับ
และถ้าหากใครต้องการซื้อไปเป็นของขวัญอย่างที่ว่าแหละครับไปมอบให้คุณแม่สามารถสั่งซื้อที่ไหนครับ
ครับเราต้องขอขอบคุณนะครับธนาคารพาณิชย์ต่างๆทั่วประเทศเรานะครับทุกสาขาทุกธนาคารเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้นะครับสถาบันการศึกษาต่างๆก็เช่นเดียวกันนำผลิตภัณฑ์ของเราไปจำหน่ายและที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถซื้อได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์นะครับที่สี่แยกตึกชัยนะครับถนนราชวิถี มาซื้อได้เลยครับ
อ๋อ
ครับ
ดีจังใครที่เขินนะฮะที่จะบอกรักคุณแม่โดยตรงก็ส่งดอกมะลิแทนการบอกรักแม่ได้นะครับ
ครับ
เป็นดอกมะลิของสภาสังคมสงเคราะห์นะฮะ รายได้จะร่วมสมทบทุนกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนก็ได้บุญด้วย
ครับผม
ก็นำไปช่วยเหลือผู้ประสบความตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนต่างๆ นำมามอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กและก็เยาวชนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาทั่วประเทศไทยของเราครับสั่งซื้อได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สภาสังคมสงเคราะห์ และก็ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทย หรือง่ายๆครับ เรามี คิว อาร์ Code ขึ้นอยู่ คุณสามารถสแกนที่หน้าจอของเราตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเป็น
อืม
ไลน์ แอดนะฮะ เป็น ไลน์ ไอ ดี ก็คือ อาร์ เอ เค underscore M O N รักมัมนะครับ ง่ายๆเลย
ครับ
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับผมขอบคุณท่านครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ